วันนี้นะครับก็พาสมาชิกนะครับมาเยี่ยมชมสวนทุเรียน คุณพี่สมนึกนะครับที่ควนกาหลงซอย 5 จังหวัดสตูล นะครับเพลงนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวันมาตลอด นะครับปีนี้ทุเรียนสวยมากดกมากนะครับแล้วก็เป็นทุเรียนหัวซะเยอะนะครับเกรด A เลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สมาชิกหลังประชุมเสร็จนะครับเราก็ลงท้องที่ดูจริงๆชมสวนจริงๆนะครับว่าในภาคนะครับของปฏิบัติเป็นแบบไหนตรงกับทฤษฎีหรือไม่ นะครับบางต้นดูนะครับมันยังมีทรายอยู่ที่โคนเลยนะครับที่ป้องกันเชื้อรา นะครับหมอเป็นทรายใส่ที่โคนป้องกันเชื้อราลูกดกทุกต้นสวยทุกต้นนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องฝากพี่น้องผู้ชม นะครับไปติดตามข้อมูลข่าวสารติดตาม YouTube ได้เลย นะครับช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารได้แต่ละต้นแต่ละต้นดูนะครับสวย นะครับทุเรียนแต่ละต้นแต่ละลูกสวยงามมากๆเลย นะครับทุเรียนพวกนี้นะครับและต้นนี้นะครับไม่เคยเป็นลูกเลย นะครับต้นนี้ไม่ได้ลูกเลยปีนี้ลูกสวยลูกดกมาก นะครับเยอะเลยนะครับ ต้นนี้ไม่เคยเป็นลูกเลยนะครับ ก็ใช้โซเดียมนะครับใส่ลงไปมันก็มีลูกขึ้นมาเยอะและสวยด้วย
นะครับต้นนี้ไม่เคยเป็นลูกนะครับ <laughs> จากไม่เคยเป็นลูกนะครับ
นะครับดูนะครับ ลูกเยอะมากๆเลยเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ นี่ต้นนี้ไม่เคยเป็นลูกเลยนะครับหลายปี นะครับเราทำสูตรนะครับใช้โซเดียมหรือเกลือใส่บ้างที่มันเป็นด่างแก้ปัญหาความเป็นด่างก็ทำให้ทุเรียนเป็นลูกนะครับ โอ้นี่เข้าสีแล้วนะครับร่องแตกแล้วเข้าสีแล้วสวยแล้วเก็บขายได้แล้วเก็บขายได้แล้วนะครับ
โอ้โห
ดอกมากสวยมากนะครับ นี่ตอนนี้ก็เป็นร้อยลูกนะครับ ร้อยลูกสวยมากนะครับตรงนี้ นะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารใน YouTube ช่องปุ๋ยภูดำพรีเมียมได้เลยนะครับแล้วดูนะครับทรงเอาเข้ามาดูตรงนี้ทรง เนี่ยทรงสวยมากเลยนะครับเห็นไหม ทรงสวยมากทุเรียนหัวเลยนะครับเนี่ยทรงสวยงามมากๆเลยเขียว ต้องภูเขียวแบบนี้เป็นทุเรียนที่ มีคุณภาพเกรดดี นะครับเป็นทุเรียนทรงนางฟ้าเลยนะครับตรงนี้ ทรงทุเรียนค่อนข้างสวย นะครับมาฝากด้วย นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารช่อง YouTube แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวัน นะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้แบบชีวิตยั่งยืนร่วมกันคืนชีวิตกลับสู่แผ่นดินไทยให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นเรื่อยทวีคูณขึ้นเรื่อยได้เงินมากขึ้นเรื่อยนะครับปีนี้นี่เศรษฐีนะครับปีนี้ นะครับเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเข้ามานะครับสองท่าน
เศรษฐีเศรษฐี
นะครับปีที่แล้วได้นิดเดียวนะครับปีนี้มากกว่าปีที่แล้วประมาณ20เท่า
นะครับ
นะครับก็น่าภาคภูมิใจนะครับนี่คือผลงานนะครับของคนที่ดูแลสวนดี นะครับแล้วทำเป็นอยู่ในโครงการเกษตรอินทรีย์เข้ามาที่นี่ไม่เหมือนกินยา นะครับอยู่ในโครงการเกษตรอินทรีย์ก็ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับร่วมกันคืนชีวิตสู่แผ่นดินไทย นะครับเพื่อให้แผ่นดินไทยกลายเป็นแผ่นดินทองนะครับเข้ามาดูได้นะครับที่ควนกาหลงซอย 5 จังหวัดสตูลฝากด้วยครับ นอน เกี่ยวเลย
อาจารย์มาเรียนนะว่าถึงละเอียดนะ